ขณะเดียวกันเมื่อวานตอน 11 โมงที่ศาลแพ่งรัชดาเนี่ยคุณจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปชเป็นโจทก์ ไปฟ้องคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกคุณสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะผอ.สช.เป็นจำเลย เพื่อให้ศาลแพ่งมีคำสั่งไต่สวนฉุกเฉินมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวห้ามจำเลย2คนสั่งการเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครอง เข้าไปใช้กำลังอาวุธสลายการชุมนุมก็ปรากฏว่าศาลแพ่งมีคำสั่งไต่สวนฉุกเฉินช่วงบ่ายนะครับมีทนายความนำพยานผู้ชุมนุมในเหตุการณ์สลายการชุมนุม 10 เมษายนไปเบิกความไต่สวนร่วม2ปาก จนกระทั่งประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยครับศาลแพ่งก็มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ห้ามไม่ให้จำเลยก็คือทางฝั่งนายกกับรองสุเทพเนี่ยไปสั่งการให้เจ้าหน้าที่ใช้กำลังสลายการชุมนุมหากจะมีการดำเนินการใดๆต้องพิจารณาด้วยเหตุผลตามความเหมาะสมโดยใช้มาตรการตามขั้นตอนหลักสากลจากเบาไปหาหนักสรุปก็คือคำสั่งศาลเนี่ยไม่ได้สั่งแบบห้าม 100% แต่ห้ามไปสลายการชุมนุมโดยใช้กำลังแต่ถ้าจำเป็นก็คือทำตามมาตรฐานสากลจากเบาไปหนัก นี่ฮะก็คือคำสั่งค่อนข้างจะเปิดกว้างอยู่พอสมควรว่าถ้าจะเป็นทำได้แต่ต้องตามหลักสากลนะต้องเบาไปหาหนักนะไม่ใช่ตูมตามเข้าไปเลยนะอะไรประมาณนี้นี่เป็นคำสั่งศาลนะครับเป็นประเด็นที่ทำให้รัฐบาลทั้งคุณอภิสิทธิ์ทั้งคุณสุเทพเองก็เลยต้องเมื่อวานให้สัมภาษณ์ก็บอกต้องระวังพอสมควรเพราะว่านี่เป็นคือคำสั่งศาลเองก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ในการบังคับใช้กฎหมายในมิติของกระบวนการ ยุติธรรมด้วยเรื่องหนึ่ง